สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง ใน YouTube Channel ชื่อช่องเดียวกันนี้เลยนะคะ เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ ตอนพระจักราวตาร โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รอบปฐมทัศน์ ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งในวันนั้นดิฉันก็ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทั้งสองพระองค์ด้วย เหตุการณ์ในวันนั้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่บรรดานาฏดุริยางคศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง นักดนตรี ผู้ขับร้อง ผู้พากย์เจรจา ซึ่งมีทั้งบรรดาคณาจารย์และนักเรียนนักศึกษานะคะ ตลอดจนช่างศิลปกรรม ช่างเทคนิคต่างๆ ในการจัดการแสดงโขน ซึ่งจะต้องใช้องคาพยพประกอบกันมากมาย ภายใต้การกำกับดูแลและประสิทธิ์ประสาทวิชาของครูบาอาจารย์ที่เป็นศิลปินแห่งชาติและผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆ เพื่อร่วมกันจรรโลงรักษาแบบแผนการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงนี้ไว้ค่ะ และเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยนั้น เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ค่ะ ถ้าเราจะย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นที่โขนกลับมาเป็นที่นิยมอย่างมากแบบในเวลานี้ นั่นก็เป็นเพราะพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมราชชนนีนั่นเองค่ะ วันนี้เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังประวัติความเป็นมาของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารกันค่ะ โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามยุคสมัย เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการชมโขนให้มากขึ้น เอกลักษณ์ของการแสดงโขนนั้น ผู้แสดงต้องสวมหน้ากาก หรือเรียกว่าหัวโขน ให้ตรงตามบทบาทของผู้แสดงนั้นๆ เช่น ยักษ์ ลิง เป็นต้น ส่วนตัวพระ ตัวนาง และเทวดาสมัยก่อนก็สวมหัวโขน แต่ปัจจุบันเราจะเห็นผู้แสดงแต่งหน้าสวยงาม ไม่ต้องสวมหัวโขนแล้ว หากแต่ตัวละครทุกตัวยังคงใช้การร่ายรำตีบทตามความหมาย โดยไม่ได้พูดหรือขับร้องเอง การดำเนินเรื่องจะเป็นไปตามบทที่เรียบเรียง และบรรจุเพลงอย่างเหมาะสม มีการขับร้องประกอบวงดนตรีปี่พาทย์ และมีผู้พากย์เจรจา รวมทั้งมีตัวตลกในบางฉากบางตอนเพื่อความสนุกสนาน อาจกล่าวได้ว่าโขนเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ การแสดงโขนนิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งเนื้อเรื่องเป็นการทำสงครามระหว่างกองทัพพระรามกับทศกัณฐ์ ซึ่งมีความสนุกสนานและตัวละครมากมาย ทั้งยังให้คติเตือนใจในการปกครองคนและการประพฤติตนในเรื่องความสามัคคี ความเสียสละ ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ ส่งเสริมการทำความดี และเชื่อมั่นว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ แต่เนื่องจากการแสดงโขนนั้นมีแบบแผนประเพณี ตลอดจนศาสตร์และศิลป์ที่ละเอียดลึกซึ้ง ต้องอาศัยการสืบทอดอย่างเป็นระบบ การจัดการแสดงเต็มรูปแบบแต่ละครั้งก็เป็นเรื่องยาก ทำให้การแสดงโขนไม่เป็นที่นิยมเหมือนในอดีต เยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ขาดโอกาสในการเข้าถึงศิลปะการแสดงชั้นสูงของชาติแขนงนี้ และหันไปให้ความสนใจการแสดงและความบันเทิงอื่นๆตามยุคสมัย เมื่อพุทธศักราช 2546 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระปริวิตกว่าในอนาคตศิลปะการแสดงโขนจะซบเซาลง ด้วยขาดทั้งผู้ผลิตและผู้ชม จึงทรงนำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทซึ่งได้ทรงพระราชปรารภด้วยน้ำพระราชหฤทัยแห่งพระผู้ทรงเป็นอัคราภิรักษ์ศิลปินว่า ไม่มีใครดูแม่จะดูเอง จากนั้นเมื่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในภูมิภาคต่างๆ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงมีพระราชบัญชาให้จัดการแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทั้งยังพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ตามเสด็จและประชาชนได้ร่วมชมด้วย โดยกรมศิลปากรจัดการแสดงโขนตอนนิ้วเพชรณพระตำหนักภูพานราชนิเวศ โขนตอนสำนักขาหึงณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ
พิศวง
โขนตอนยกรบณวังไกลกังวลหัวหิน ในการนี้สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระมหากรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ให้กรมศิลปากรรับไปเป็นทุนศึกษาพัฒนาเครื่องแต่งกายโขนให้งดงามและศึกษาปรับปรุงการแต่งหน้าผู้แสดงโขนเพื่อเป็นแนวทางสำหรับแต่งหน้าให้เหมาะกับบทบาท นอกจากนี้ยังมีพระราชสาวนีให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนขึ้นใหม่อย่างประณีตทั้งศิราภรณ์และพัสตราภรณ์ให้ศึกษาวิธีการแต่งหน้าโขนที่เปิดหน้าให้สวยงามเหมาะสมแก่การแสดงบนเวทีสมัยใหม่และให้ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาผู้สนใจในการแสดงโขนได้มีส่วนร่วมฝึกทักษะและประสบการณ์ให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้น พระราชสาวนีนี้จึงก่อให้เกิดนักแสดงและช่างฝีมือรุ่นใหม่ขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งช่างทำหัวโขนช่างทอผ้าช่างปักสะดึงกรึงไหมช่างเงินช่างทองช่างแกะสลักช่างเขียนและช่างแต่งหน้าโขนผู้มีความเข้าใจในศิลปะและจารีตนิยมของโขนอย่างถ่องแท้ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็ได้สนองแนวพระราชดำริด้วยการรวบรวมข้อมูลศึกษาค้นคว้าองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวกับการแสดงโขนนับตั้งแต่โบราณประมวลผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์และดุริยคีตศิลป์จัดตั้งเป็นคณะกรรมการอำนวยการจัดการแสดงโขนพระราชทานในพุทธศักราช 2558 ภายใต้การอำนวยการของกองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คณะกรรมการได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดการแสดงชุดพรหมมาศเป็นคำรบแรก เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพุทธศักราช 2550 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เป็นการแสดงโขนประกอบวงโยธวาทิตของกองทัพบก ปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชมของผู้ชมอย่างกว้างขวาง นำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงการแสดงเป็นโขนประกอบวงปี่พาทย์ตามขนบจารีต แล้วจัดแสดงอีกครั้งในพุทธศักราช 2552
กำแหงหนุมานน้อมรับพระราชบัญชา สำแดงฤทธิ์เหาะขึ้นฟากฟ้าณภาลัย
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรรอบปฐมทัศน์การจัดการแสดงโขนทุกตอน ทรงโสมนัสที่การแสดงประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย เกิดกระแสนิยมใหม่ในสังคมไทย ที่คนหนุ่มสาว เยาวชน และประชาชนทุกวัยหันมาสนใจชมโขนกันอย่างเนืองแน่น เป็นภาพที่น่าประทับใจยิ่งจึงมีพระราชสวนีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงโขนต่อเนื่องทุกปีสืบมา ดังที่มีนามเรียกขานกันว่าโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โดยนับตั้งแต่พุทธศักราช 2550 เป็นต้นมาได้จัดการแสดงโขนตอนพรหมมาสตร์ ตอนนางลอย ตอนศึกไมยราบตอนจองถนน ชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์ ชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาท ชุดมังกรกันและพรหมมาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ได้ทรงเคยฝึกหัดและทรงแสดงโขนจึงทรงเข้าพระราชหฤทัยในองค์ประกอบทางศิลปะทุกแขนงอันเนื่องด้วยโขนตลอดจนการนาฏศิลป์และดนตรีไทยอย่างกว้างขวางลึกซึ้งทั้งยังมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะทรงสืบสานพระราชกรณียกิจทุกด้านของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างเต็มพระกำลัง ครั้นเสด็จขึ้นทรงราชย์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่กิจการอันเป็นมรดกภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมไทยตลอดมา ในพุทธศักราช 2560 พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพร่วมแสดงมหรสพสมโภชในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 ในตอนรามาวตาร ตอนสีดาหายพระรามได้พล และตอนขับพิเภก
แม่เจ้าปักษามากั้นกลางขวางหน้ากูไว้ใหญ่ จงหลีกทางให้คลาใครเสียแต่โดยดี เราคือทศกัณฐ์อสุรีเจ้าลงกา เรื่องฤทธีมีศักดาปราบได้ทั่วไกลจักร
ข้านั้นไซชื่อพิเภกเป็นอนุชาร่วมอุทธร ของทศกัณฐ์เจ้านคร ลงกาสถาน ข้าต้องโทษถูกกำจัด ตัดจากวงวานซ้ำเนรเทศ เพราะสาเหตุทำนายสุบินนิมิต ผิดพระประสงค์ ข้า
พุทธศักราช 2561 จัดการแสดงตอนพิเภกสวามิภักดิ์ ครั้นพุทธศักราช 2562 ภายหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดการแสดงโดยต่อเนื่องตามสถานการณ์ที่เหมาะสมมีการจัดการแสดงโขนตอนสืบมันคาในพุทธศักราช 2562 ต่อมาได้งดการแสดงด้วยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระบาด และกลับมาจัดการแสดงในพุทธศักราช 2565 ตอนสะกดทัพ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรรอบปฐมทัศน์ พุทธศักราช 2566 จัดการแสดงตอนกุมภกันทดน้ำ และในพุทธศักราช 2567 ซึ่งนับเป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยอีกวาระหนึ่งที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองสองโอกาสมหามงคลได้แก่การเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจึงได้ร่วมเฉลิมฉลองโอกาสมหามงคลนี้ด้วยการจัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตาร แม้การจัดการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในแต่ละครั้งมิใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายและมีค่าใช้จ่ายสูงแต่อุดมการณ์ที่คณะกรรมการและผู้มีส่วนร่วมดำเนินงานทุกคนทุกฝ่ายต่างเชิดชูไว้เป็นหลักชัยแห่งการทุ่มเทสรรพกำลังคือพระราชปรารภของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานไว้สำหรับการอนุรักษ์มรดกทางศิลปวัฒนธรรมว่า ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารเป็นการแสดงกฤษฎาภินิหารขององค์พระจักราหรือว่าพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามเพื่อปราบอธรรมนะคะ เปรียบประดุจพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงผดุงความสุขความสงบแก่ปวงพระสกนิกรนั่นเองค่ะ เราไปติดตามภาพตัวอย่างของการแสดงบางส่วนรวมทั้งเรื่องราวอย่างย่นย่อให้เข้าใจเนื้อหาของการแสดงในตอนนี้กันค่ะ เมื่อเริ่มต้นการแสดงจะเป็นรำเบิกโรงถวายพระพรค่ะ จากนั้นจึงเข้าสู่การแสดงโขน เนื้อเรื่องเริ่มจากพระอินทร์และเหล่าเทพนิกรพากันไปอัญเชิญพระนารายณ์ขณะประทับเหนือพญาอนันตนาคราชในเกษียรสมุทรให้อวตารเพื่อปราบยุคเข็น พระนารายณ์เป็นพระราม เทพพาหนะและเทพอาวุธเป็นพระอนุชาก็คือพระลักษณ์ พระลักษมีพระชายาเป็นนางสีดา ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการต่อสู้รบพุ่งกับฝ่ายอธรรม คือทศกัณฐ์และญาติวงศ์ จากนั้นได้ดำเนินเรื่องเป็นลำดับ ตั้งแต่พระรามครั้งเยาว์วัยได้ปราบกากนาสูรอสุรญาติของทศกัณฐ์ จากนั้นได้ผูกเรื่องตัดตอนตั้งแต่พระรามเสด็จไปยกศรที่นครมิถิลา ได้นางสีดาเป็นมเหสี จนรับสัตย์จากท้าวทศรถพระบิดาออกเดินป่าเป็นเวลา 14 ปี ขณะอยู่ในป่านางสัมมนักขาน้องสาวของทศกัณฐ์ซึ่งมาพบพระรามและหลงรักแต่ไม่สมหวังจึงมาฟ้องพี่ชายและยุยงให้ทศกัณฐ์นั้นอยากได้นางสีดามาเป็นมเหสีอันเป็นชนวนเหตุแห่งสงคราม ทศกัณฐ์ใช้ให้มารีดแปลงกายเป็นกวางทองมาลวงล่อพระรามออกติดตามกวางทองส่วนทศกัณฐ์แปลงเป็นพระสุธรรมฤาษีลอบเข้ามาลักนางสีดาพาขึ้นราชรถไปพบกับนกสดายุผู้มีฤทธิ์ที่ขวางไว้แต่เมื่อนกสดายุเผลอพูดความลับว่าในโลกนี้ตนเองจะพ่ายแพ้เพียง3สิ่งเท่านั้นมีพระศิวะพระนารายณ์แล้วก็ธรรมรงค์หรือแหวนที่นางสีดาสวมอยู่ พอทศกัณฐ์ได้ยินดังนั้นก็ถอดแหวนของนางสีดาขว้างไปโดนปีกนกสดายุจนหักตัวร่วงหล่นลงกับพื้นไป จนในที่สุดทศกัณฐ์ได้พานางสีดาไปไว้ในอุทยานท้ายกรุงลงกาพระรามพระลักษณ์ออกติดตามได้พบกับหนุมานซึ่งถวายตัวเป็นข้ารับใช้อีกทั้งยังไปพาพลวานรทั้งฝ่ายเมืองขีดขินและเมืองชมพูมาเป็นทหารของพระรามแล้วยกทัพไปทำสงครามชิงนางสีดากลับคืน ในตอนสุดท้ายของการแสดงสมมุติว่าพระรามได้แสดงกฤษฎาภินิหารปราบทศกัณฐ์ได้แล้วจึงเดินทางกลับกรุงอโยธยาและมีการเฉลิมฉลองที่สามารถปราบฝ่ายอธรรมได้ราบคาบสมดังเจตจำนงหมายพระนารายณ์หรือพระจักราเปรียบประดุจต้นราชวงศ์จักรีที่ปกครองบ้านเมืองให้มีความสงบสุขร่มเย็นทรงเสียสละเพื่อผดุงชาติบ้านเมืองดับยุคเข็นนำชาติไทยให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ การแสดงโขนตอนพระจักราวตารแบ่งออกเป็น2องค์ องค์ละ4ฉาก แต่ละฉากล้วนงดงามตระการตา ใช้เทคนิคแสงสีเสียงประกอบอย่างลงตัว การเรียบเรียงบทที่กระชับ สามารถลำดับเรื่องราวในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์อันมีเนื้อหาสลับซับซ้อนและมีความยาวมาก ออกมาเป็นการแสดงภายในเวลา 2-3 ชั่วโมงได้อย่างเข้าใจ เข้าถึง และน่าประทับใจ เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของการแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนับ2ทศวรรษ และจะยังคงเป็นหลักชัยในการศึกษาเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ร่วมอนุรักษ์และสืบทอดการแสดงโขนเป็นมรดกวัฒนธรรมคู่แผ่นดินสืบไป และทั้งหมดนี้ก็คือเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ผลิตรายการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และทำนุบำรุงสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ